ข้อปฏิบัติสำหรับผู้ที่เดินทางกลับจากกรุงเทพและปริมณฑลและพื้นที่เสี่ยงตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคม 2563 1. แจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน อสม. ในหมู่บ้านที่ท่านพักอาศัยโดยทันที 2. ไม่รับประทานอาหารและใช้ภาชนะร่วมกับผู้อื่น 3. ไม่ใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น เช่นผ้าเช็ดตัว หมอนผ้าห่มแก้วน้ำ ช้อนส้อม 4. ล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำและสบู่ นาน 20 วินาทีหรือแอลกอฮอล์ 70% ลูบมือจนแห้ง 5. หลีกเลี่ยงการพูดคุยใกล้ชิดกับผู้อื่น โดยเฉพาะผู้สูงอายุและผู้ป่วยเรื้อรัง หากมีความจำเป็นควรติดต่อทางโทรศัพท์ หรือแอปพลิเคชัน LINE 6. หากมีไข้และอาการทางเดินหายใจ ให้สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า และรีบแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่ทันที 7. ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่โดยเคร่งครัด การป้องกันโรคเป็นหน้าที่ของทุกคน ประชาชนต้องร่วมมือ